สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาพบกับผมเต้ยจากช่องนิวเดย์อีกแล้วนะครับ เออเออเดี๋ยวแป๊บนึงรถนะครับวันนี้ก็เปิดแบบขับรถกันเลยทีเดียวเพราะว่าห่างหายจาก YouTube ไปสักพักหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่ามีคนคิดถึงหรือเปล่านะเดี๋ยววันนี้จะไปใช้เงินเล่นๆสักหน่อยเออพูดเหมือนรวยอะทุกคนไปใช้เงินเล่นๆสักครึ่งแสนอะไรประมาณเนี้ยหยอกนะทุกคนหยอกไม่ได้รวยหรอกแต่ว่าผมหมั่นไส้วันใหม่ไงมันไปซื้อขอซื้อ iPhone ซื้ออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นการใช้ที่แบบสิ้นเปลืองอ่ะสิ้นเปลืองเงินอ่ะเดี๋ยวผมก็จะไปใช้เงินของผมบ้างนะเอาแบบว่าให้มันตกใจเลยตอนนี้คือมันนอนอยู่ที่ห้องนะผมออกมากับพี่ตากล้องอีกคนนึงนะครับเดี๋ยวจะไปใช้เงินเราไปซื้อคอมพิวเตอร์เพื่อจะมาเล่นเกมครับผมเออตอนแรกอยากจะซื้อ iPhone สิบสอง แบบมาเล่นเกมจอมันน้อยไปไงผมซื้อคอมเลยเป็นไงเอาแค่เล่นเกมอ่ะเอาแบบแค่ไม่ต้องมากพอเอาแค่ สามหมื่น กว่าๆอะไรประมาณเนี้ยทุกคนเออเอาสเปคแบบแรงๆเพื่อแค่เล่นเกมอะอะไรเงี้ยพอวันใหม่นั่งตัดงานหรือใครนั่งตัดงานผมก็จะนั่งเล่นเกมข้างๆอ่ะมาอยากซื้อโทรศัพท์นะผมก็ใช้ตังค์ผมบ้างให้ผมได้ใช้มั่งดิโอ้โหแค่เงินแค่เนี้ยนะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันตอนนี้เรากำลังไปรับคอมนะครับเพราะว่าเราได้แอบสั่งไว้แล้วที่เรียบร้อยเพราะวันใหม่มันยังไม่รู้กลับไปคือแบบว่าอยากให้บ้านแตกอยากแบบอยากโดนตรงหัวอยากมีเลือดไหลอะทุกคนคิดถึงยาแดงอะไรอย่างเงี้ยเออก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมห่างหายกันไปนานเดี๋ยวบอกแล้วว่ากลับมาอีกทีต้องเจอกับความแสบที่มากขึ้นนะครับผมแสบไม่ใช่แสบธรรมดาด้วยแสบสิ้นเปลืองไปไปเอาคอมกันก่อน โอ้โห โคตรใหญ่ ตอนนี้ก็ขนของขึ้นรถเสร็จแล้วทุกคนก็ดูดิครับกล่องกับเท่ารถนะครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราขนของขึ้นรถเสร็จแล้วคือแบบว่าใหญ่กว่าที่คิดนะครับโคตรใหญ่อะไปรอดูที่ห้องนะครับต้องรีบกลับไปจัดสถานที่แล้วก็เซอร์ไพรส์วันใหม่ตอนวันใหม่ตื่นมาแล้วแบบว่านางก็จะชมพี่เต้ยพี่เต้ยเก่งจังเลยซื้อคอมแพงมากเลยวันใหม่จะชมผมนะครับวันใหม่จะไม่ด่าผมไม่เชื่อคอยดูไป โอ้โหลืมไปเลยทุกคนคือแบบว่าขับมาเกือบใกล้ถึงห้องแล้วต้องย้อนกลับมาอีกลืมซื้อโต๊ะมันต้องมีโต๊ะคอมแต่เอาเอาแบบไหนดีเอาแบบเดิมปะ
แบบเดิมแบบเดิม
เอาแบบเดิมเนาะ
จะได้สีเดียวกัน
ได้แล้วจัดไป
เอาไปวางคู่กันเลย
จัดให้เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวขอแวะซื้อโต๊ะก่อนนะครับผมไปรอดูที่ที่บ้านเลยต้องรีบกลับอะยังไงต้องรีบซื้อรีบกลับเดี๋ยววันใหม่มันตื่นโอเคทุกคน เดี๋ยวเราเอาพวกหน้าจอเข้าไปก่อน ต้องมาเบาเดี๋ยววันใหม่มันตื่น นอนเก้าอี้ซื้อมาเรียบร้อยเอ้ยอะไรโต๊ะซื้อมาเหมือนเดิมเปี้ย อย่าบอกแม่นะอย่าบอกแม่นะอาจารย์ นี่ทุกคนวันใหม่นอนอยู่ นี่พระเอกของเรา ยี่หลัง
คนใหญ่ ลองล่วง
โอ้หนักจะไป ไปเราไปประกอบกันเลยดีกว่า เขียนตกแต่งด้วยต้นไม้สีเขียวแบบ นะนี่ โอ้โหมันจะสวยขนาดนั้นนี่เรามีอีกอย่างหนึ่งที่อยากอยากนำเสนอเลยคือระบบไฟอะทุกคนเดี๋ยวเราเปิดดูพร้อมกันเลยหนึ่งสองสาม โอ้โหเป็นไงอะทุกคน ฮะนี่ใหม่นักเหรอใหม่นักเหรอฮะ ใหม่นักเหรอ นี่ไง
ข้างหน้าด้วยแกะข้างหน้าออกด้วย
ข้างหน้านี่ด้วย
เออนั่นแหละ
นี่พัดหน้าดูพัดลม โอ้โหอย่างกระดอกลำโพงใหม่ๆไม่ชอบนี่อันนี้คือน้องเขาเรียกอะไร Transformer อันนี้คือน้อง The Hulk นะครับผม The Hulk ยักษ์ใหญ่ดู
อืม
แต่ต้องเดินระบบใหม่นะอันนี้จะจะลองให้ดูก่อน
อ่ะ
โอ้โห นี่ไง โอ้ ขอเสียงนะครับทุกคนขอเสียงหน่อยครับนี่ต้องมาถ่ายตรงนี้เนี่ยให้เห็นแบบ ปลุกวันใหม่เลยไหม
ดีอ่ะออกมาจะได้ตกใจ เปิดไว้อย่างงี้เออไม่ไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเปิดไฟ
เปิดไปอย่างนี้เลยไหมโชว์โชว์เลยใช่ปะ
เออเอาไว้อย่างงี้เลยไปไปไป
อะไร
อืม
ข้างนอกไปเลยปะ
อืม
มีอะไรให้ดู
อื
มีอะไรให้ดู
ม
มีอะไรให้ดูมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ ลุก
อืม
เออมาข้างนอกเร็วมาข้างนอกเร็วเร็ว
กี่โมงแล้วเนี่ย
ลุกมา
เบื่อแล้ว
<laughs> ก็บอกแล้วว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์เอามาปิดตาปิดตาเดิน
อืมอะไร
เออเดินออกมานะเดินเดินตรงไปเดินตรงไป
อืม อะไร
ยืนตรงนี้นะหันหน้ามาทางนี้พี่นับหนึ่งสองสามหลับตาไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่นับหนึ่งสองสามให้ลืมตาหลับตาไว้ก่อนนะ
อืม
หนึ่ง สองสาม ลืมตา
ทำไมมันมองไม่เห็น
ลืมตาดิ
โอ้ย
ฮ่า
อุ้ยพี่อะไรเนี่ย
สวยเปล่าสวยไหม
เดี๋ยว ของใครของพี่โอมเหรอ
ไม่ไม่ใช่ก็รู้อยู่ของใคร อ่ะรู้อยู่ของใคร
ของเราเหรอ
ไม่ใช่ของเราดิ นี่นี่
ของพี่
ใช่ดิ
พี่เอาตังค์จากไหนมาเติมไม่บอกอีกแล้ว
อ่ะธรรมดาครับคนอยากได้อะอยากเล่นเกมอะอยากเป็นนักแคสเกมอะเดี๋ยวเปิดไฟหน่อยก่อน
พี่ไม่บอกหนูอีกแล้วอ่ะ
ครบชุดครับ ครบชุด ครบชุดคือภาพนี่สวยมากเลยนะมันเป็นแบบว่าเขาเรียกไงนะการ์ดจอแบบอย่างดีอะ
เท่าไหร่
ให้เดา เอาสิอะเดาถูกเก่งอะ
สองหมื่น
ผิด
สองหมื่นสามเท่าตัวนี้เอาโห
ผิด
มากกว่าสองหมื่นสามอีกเหรอ
ใช่โอ้โอ้
กระจอกแท้ทำไมพี่กระจอกแท้
ให้เดาสามอ่ะมีสามอ่ะแค่
สามหมื่น
ไม่ใช่
แล้วเท่าไหร่สองหมื่น
เอารวมทั้งหมดเลยปะเนี่ย
สี่หมื่น
Oh my god ว้าว
พี่เต้ย
ทำไมอ่ะ
ทำไมพี่ซื้อมาไม่พออีกนี้
ก็เธอซื้อโทรศัพท์แล้วไงเขาก็อยากได้ของเขามั่งเอาเปิดไฟก่อนเดี๋ยวไม่เห็นหน้าเปิด
แล้วนี่มันคืออะไรเนี่ย
ยานอวกาศอันนั้นคือดอกลำโพง
กินเลย โอ้พี่ไปซื้อมาที่ไหน
อ่ะดูดูอ่ะดูตัวนั้นกับตัวนี้อันไหนมันสวยกว่ากัน
ตัวนั้น
ตัว นี่คือดูหนังนี่อย่างนี้เลยนะ
พี่เดี๋ยวแล้วพี่ก็เอาเงินออกมาใช้อีกแล้วอ่ะ
เอ้า แหม่ที่ตัวเองใช้นะ
ไม่ก็พี่หนูบอกพี่อะแต่นี้พี่ไม่ได้บอกหนูอ่ะ
บอกพี่ก็ไม่ได้ดิ
พี่ก็บอกหนูดีๆก่อนก็ได้ทำไมจะไม่ได้แต่นี่พี่เล่นไม่บอกกันอีกแล้วอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวบอกอย่างหนึ่งโต๊ะพันห้า
อ่ะ
ซื้อมาเหมือนกันไงมันก็ได้แบบ
นะแบบเดิมแบบเดิม
เออได้แบบเดิมไงยังไงขนาดหนูซื้อโทรศัพท์มันตั้งสี่หมื่นกว่านะพี่
พี่เต้ยก็คือหนูบอกพี่ไงแต่นี่พี่ไม่ได้บอกหนูสักคำเลยอะนะพี่นิสัย
ไม่ไม่ไม่ใช่ความผิดพี่
โอ้พี่
เออเอาคนหนูนั่งตัดงานไปใช่ไหมพี่ก็นั่งเล่นเกมข้างหนูเป็นเพื่อนกันมันจะได้ไม่เหงา
อ๋อนี่คือซื้อมาเล่นเกม
ใช่ไงสเปคเกมหมดเลยไม่ใช่
มันใช่เรื่องไหม
มันฟังก่อนคืออยากจริงๆใจจริงอ่ะอยากซื้อสเปคตัดต่อแล้วเอ้ยเดี๋ยวมันจะมาชนกับเครื่องนี้แล้วก็เอาเป็นเกมไปเลยตัดต่อไม่ได้ด้วยเครื่องนี้
ไม่ใช่เรื่องแล้วดูสภาพหนูดิเนี่ยพี่มาถ่ายอะไรเนี่ย
มันตัดต่อไม่ได้นะเครื่องนี้บอกให้เพราะไม่ได้ลงโปรแกรมไม่ได้ลงอะไรมาเลยเพราะมันเป็นสเปคแบบคือแบบเล่นเกมคนพ่อคนแม่เกมอ่ะ
หาแต่เรื่องแนวปวดหัวพี่ทำอะไรไม่เคยบอกหนูอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันเนี้ยดูดิดูวิสัยมาแต่ละอย่างดินะเนี่ย เนี่ย
เหมือนภูมิใจอะเอาตังค์เมียไปซื้ออะ
เนี่ย
โอ้โห
เนี่ย
โอ้โหทำไมมันเยอะอย่างนี
เนี่ย
้ อันนี้สเปคเล่นเกมเลยไงเนี่ย
เอาก็ดูเอาสิครับไม่ใช่เอาเขาบอกบอกตรงไม่ใช่ความคิดนี่หรอกโยมมาเลยยุพี่ พี่โอมยุพี่
เดี๋ยวก่อนทางนู้นทำไมมองพี่อย่างนั้นล่ะ
เหรอ
พี่โอมยุ
พี่โอมยูไม่ได้หรอกแต่โอ้โห
งอนใหม่เชื่อใครอ่ะ
เนี่ยดูกล่องดูกล่องอ่ะกล่องอลังการปะ
เธอทำไมอ c เซสซอรี่มันเยอะอย่างนี
ก็เราใส่เพื่อแบบว่าเวลาเราเล่นเกมเรามันจะได้ไม่กระตุกไงพี่ไป
้ สองพันสี่
แค่อันนี้อันเดียวสองพันสี่นะ
อันนี้เพิ่มเหรอเพิ่มต้องเพิ่มตังค์เท่า ทั้งหมดมันเท่าไหร่เนี่ยเอาจริงๆนี้
อันนี้ก็อีกหมื่นกว่าบาท
ทั้งหมดมันเท่าไหร่เอาจริงๆนี้เอาตังค์ในบัญชีมาดูนี่เนี่ยหนูให้พี่เก็บแล้วพี่ก็เป็นอย่างนี้ตลอดเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยซื้อมาก็เพื่อมันนี่แหละมันนั่งเล่นเกมเป็นเพื่อนหนูทำงาน
ไม่ใช่เรื่องแล้ว
ตังพี่
ตังค์พี่อะไร
ตังพี่ตังพี่
เอาตังค์พี่ไปซื้อใช่ไหม
เออ
แล้วตังค์ในบัญชีเหลือเท่าไหร่
เหลือเท่าเดิม
แน่ใจ
เออแกล้งหนูเฉยๆมาดูดิไปเปิดดูดิถามพี่อมได้เอาตังค์พี่จ่ายจริงปะ
แน่ใจ
พูดสิ
เออ
จริงๆตังค์พี่ตังค์พี่
แน่ใจ
จ่ายจ่ายตังค์ที่พี่เล่นดนตรีไม่ใช่ตังค์ในที่อันนี้เก็บหรอกพี่ไม่เอาไปใช้ซุรุ่ยสุร่ายหรอกดูดิเนี่ยซื้อมาก็
ไม่ตังค์ที่เล่นดนตรีอะอยู่เท่าเดิม
เออใช่เฮ้ย
ไอ้ ย
คนนี้จะพูดอะไรครับเนี่ย
เอ้ยสรุปเอาตังค์ใครเอาดีๆมันมันเยอะ
ตังตังพี่ตังพี่ตังพี่
ตอนทั้งหมดเบ็ดเสร็จมันเท่าไหร่
สี่หมื่นสี่
โอ้
โอเคเนาะนิดเดียวแพงกว่า iPhone หนูแค่พันเดียวเอง
พี่ก็งงหมดแล้วนะเงินเดือนน่ะหนูไม่เพิ่มให้แล้วนะพี่เอาไปซื้อของพี่เองอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เอาเงินเดือนของพี่โอมกันเลยพี่โอมก็ไม่ต้องรับเงินเดือน
อืม อืม
<laughs> ตัดงานฟรีไป
พี่แต่ว่ามันก็เยอะอ่ะทำไม
อืม
เออก็เยอะนะซื้อมาแล้วมันก็มัน
ถึงซื้อ ไม่ทำไมถึงซื้อเอางี้ก็
ซื้อมา ตัดงานนี่แหละเออ
ซื้อมาตัดงาน
อ๋อสองเครื่องเหรอ
เออเป็นสเปคตัดงานใช่เราจะได้มีแบบว่าใช่ไหมทุกคน เอฟ ซี ทุกคนจะได้มีแบบดูลงคลิปให้ดูทุกวันไงเอาใจ เอฟ ซี ไงปีใหม่แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะ
แน่ใจใช่ไหมว่าคือเงินพี่ไม่ใช่เงินเงินเก็บอ่ะ
ใช่ใช่จริงๆไม่โกหกหรอกเห็นไหมเหลือเท่าเดิมเป็นไง
สวยอ่ะ
น่าแหกกูว่าแล้วถ้าไม่ใช่ตังค์ถ้าไม่ใช่ตังค์ตัวเองคือสวยอ่ะ
ฉันขอใช้ได้ไหมเครื่องเนี้ย
เอาเธอบอกชอบเครื่องนี้เอาเครื่องนี้ไปดินี่
ถ้าเธอบอก
นี่เก้าอี้เธอ
ไม่อันนี้ของหนู
นี่เก้าอี้เธอ
ไม่ไม่
เฮ้ยเราลืมบอกอย่างหนึ่ง
อะไร
สั่งเก้าอี้ไปแล้วด้วย
เท่าไหร่กะ
สี่พัน
แต่ว่าตังค์เธอใช่ไหม
และอันนี้ตังตังกองกลางสี่พันเองอ่ะถ้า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 เธอไม่โกรธเขาเขาให้เธอใช้เครื่องนี้ไปเลย
โอเคสี่พัน
เฮ้ยใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับนี่พ่อบ้านใจกล้าดูเขาไว้น้องๆเอาเธอเอาตังค์เธอซื้อหัวแตกดิ
ไม่ก็เธอตังค์เธอซื้อมันจะใจกล้า ถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้แล้วก็ channel New Day ของเราด้วยนะคะทุกคน เวลาซื้อนะคะใช้เงินตัวเองอย่าใช้เงินเมียนะทุกคนเงินเมียเอาไปซื้อเสื้อผ้า
นี่ ไป
วุ่นวาย
Everybody shake it, baby.